สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ศาลาอเนกประสงค์ด้านหลังวัดนะคะ ด้านหน้าที่ท่านเห็นก็คือเป็นสีอะคริลิกนะคะ สีสำหรับทาภายในนะคะ นี่ก็เป็นสีที่ผู้ร่วมบุญถวายมาให้แก่ทางวัดนะคะ ทีมช่างก็ได้ทำการผสมน้ำไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะทาสีค่ะ หลังจากที่ใส่ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าทุกวันเอาหมูมาใส่เนี่ย
ตอนนี้ทีมช่างก็
ขาวแน่
กำลังทาสีนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงนะคะ ก่อนที่จะทำการทาสีก็ ปัดกวาดทำความสะอาดนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองห้องนะคะ ห้องนี้ห้องกลางก็คือปล่อยเอาไว้นะคะ เป็นห้องโถงใหญ่ เป็นห้องโถงสำหรับนั่ง พักด้านนอกนะคะ ก็จะมีจำนวนทั้งหมดสองห้องนะคะ ด้านบนนี้ก็เรียกว่าฝ้านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ